แต่ละมื้อแต่ละ day นี่ have แต่แนวมาให้ think หนึ่งวันนี่ thousand situations กูละปวด head กลุ่ม heart
อีก100กูหมดตัวแล้วกูจะใช้แต่เหรียญละ โอ้โห พระจ๋าช่วยหนูด้วย โอ้ยหมดตัวแล้วหมดตัว
อยากใช้ชีวิตแบบเงียบๆรวยแบบเงียบๆอะไรเงี้ย
แล้วตอนนี้เป็นไง
ตอนนี้แล้วเหรอ
เออ
ชีวิตเงียบละ เหลือแต่รวย
ไม่มีเงินหมื่นเหรอ
หืม
ไม่มีเงินหมื่นดิจิมอนเหรอ
ไม่
ที่บ้านไม่มีใครได้เลยเหรอ
ไม่มี
เขาเคยพูดว่าจะให้หรือเปล่า
ครั้งหนึ่ง
แล้วทำไมเขาไม่ให้ล่ะ
เขาลงจากตำแหน่งไป
I'm the first to say that I'm not perfect, and you're the first to say you want the best thing. But now I know a perfect way to let you go.